ครับก็สวัสดียามเย็นครับชาวเกษตรทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมทองมันช่างการไฟฟ้านะครับ วันนี้ก็ อีกหนึ่งตัวนะครับpower ของลูกค้า จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ เป็นโรเยนเอ้ยเป็น power mix music นะครับตัวนี้นะครับเป็นเหมือนโรเยนประดิษฐ์นะครับเป็นชุดพวกขับฮอน ตาม เครื่องเสียงชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับตามฮอนตามเสานะครับก็เอามาโมนะครับ ก็เป็น1000 วัตต์นะครับตัวนี้1000 วัตต์เต็มเป็น AB นะครับ ก็ลูกค้าไปขับ18นะครับข้างละ2นะครับ ก็จัดให้ครับหม้อแปลงก็พันให้ใหม่เนาะ พันให้ใหม่ก็ ไม่ต้องกลัวเลยเดี๋ยวเรามาทดสอบกันได้นะครับ ก็ข้างหนึ่งเป็น10 นิ้วนะครับ10 นิ้วไว้คู่นะครับตัวนี้ไม่ได้2ก้อน อีกข้างหนึ่งเป็นฮอนนะครับของ Accord แต่ไว้โมนะครับ
UTS ช่างตา
ไม่ร้อนนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องมาโมเป็นแท่น music หรือแท่นโลยินก็ได้นะครับ เราจัดการโมให้นะครับ ก็ดูงานได้เลยนะครับ ก็ตามหน้าแปะไฟให้ไม้ด้วยนะครับ ตัดลายไม้ออกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ส่งมาโมได้ครับกับทองพันชั่งการไฟฟ้าครับ รับโมรับซ่อมทุกงานครับ รับประยุกต์ทุกงานนะครับผม วันนี้ขอฝากเพลงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ